สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 11 เนาะ
วันที่11
เรา มาผ่าลูกมะนาวอัปเดตกันบ้าง เดี๋ยวคนจะว่ามีแต่คลิปเก่าๆ ตอนนี้คือ ทั้งลูกค้าทั้งยูทูบเบอร์มาถ่าย แล้วก็ผ่ากันไปเยอะละ ให้เจ้าของตัวจริงผ่าบ้าง <laughs> แป้นมินตาที่ใครๆก็รู้ว่าแค่จิ้มน้ำก็แตกนี่นะคะ อันนี้ลูกเท่าแค่2นิ้วเนาะ
อ่า
สังเกตผิวเปลือกเขาดีๆ ต่อมน้ำมันเขาจะ
ใส
อย่างนี้นะคะละเอียดหน่อย
อ่า จิ้ม
อันนี้เราแค่จิ้ม ดูนะ อันนี้แค่จิ้มนะ นี่ไม่ได้จับเลยนะ แต่ดูน้ำ ความน้ำ กระชอก
อ่า ผ่าไปเลย
ดูน้ำดิ น้ำ <laughs> เอ่อ
อืม อันนี้ผ่าเอง
ผ่าเองค่ะ
ระวังมีด
มีดก็คม
เพราะเขาก็ลุ้นกัน
นี่นะคะ
นี่ฮะเม็ดน้อย
ลักษณะแป้นมินตา เม็ดน้อยจนถึงไม่มีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเม็ดเลย
อืม
บางลูกก็คือมันไม่มี
อ่า
บางลูกก็จะมีมามั่ง
วันนี้ไม่บีบอะ
แต่ไม่บีบหรอก เพราะเดี๋ยวจะเอาไปทำลาบ
เดี๋ยวเอา <laughs> เลยถ่ายไว้ก่อนจะเก็บไปทำลาบ
เพราะ เป็นเจ้าของสวนมะนาวแต่มะนาวตัวเองลืมเลยเหรอ
เออ ดูบิดมาครึ่งหนึ่งเห็นมองด้านหลังหน่อย
นี่นะคะ
มองด้านหลังมองด้านหลังว่าความใสมัน
เดี๋ยวเรา ให้ดูความ นี่
ความใสที่ทะลุเปลือก
ความใสที่ทะลุเปลือก โอ้ย
แสง
แสบตา
ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือไม่
เดี๋ยวเอาอันนี้
โอเคโอเค
เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้
อ่า
ความโปร่งแสง
อืม
เขาว่าไง อย่างที่รู้ๆกันนะคะ แป้นมินตา ออกตลอดทั้งปี เปลือกบางน้ำหอมเม็ดน้อยจนถึงไม่มี กินได้ทั้งเปลือกและเม็ดนะคะ ไม่มีความขม ปลูกง่าย ปลูกลงดินก็ได้ หรือในกระถางก็ดี
ช่วงนี้
ช่วงนี้ คิวค่อนข้างยาวนะ ต้องสั่งจองประมาณ 2-3 เดือนนะคะแต่ก็ลดจากคิวก่อนมาเยอะแล้ว
แต่ก็ลดลง ลด คิวก่อน 4-5 เดือนเนาะ
ใช่ แต่ช่วงนี้จะไม่ทำกิ่งตอนนะคะ ต้องพักต้น เพราะเราทำกิ่งตอนมาในระยะยาวแล้วคราวเนี้ย ด้วยความเราตัดตอนตลอดอะ ต้นมันเลยไม่กลายเป็นทรงพุ่ม มันเลยจะไม่มีกิ่ง
อืม
เพื่อที่จะตอน
โอเค
เราเลยจะทำแค่เสียบยอดเท่านั้นนะคะ ตรงนี้จะมีแค่เสียบยอด
เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าต้นนี้ต้องเก็บไว้ก่อน
เจอกัน คลิปหน้านะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอมาผ่าให้ตอนลูกใหญ่ๆ
กำลังโต
ลูกกำลัง โต เดี๋ยวเราจะ หลายคนถามว่าใหญ่ได้ประมาณไหน เดี๋ยวเราจะเอามาวัดให้ ถึงจะปล่อยเขาเต็มที่ก่อน วันนี้แค่นี้ค่ะ